อ่าครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนเขียนโปรแกรมที่ Expert Programming Tutor นะครับผม ในตอนนี้นะครับเราก็มาคุยกันเล่นๆ ยามเย็นนิดนึงนะฮะนะครับผมว่า เอ๊ะ เราจะซื้อคอมพิวเตอร์นะครับผมสำหรับมาใช้ เรียนเขียนโปรแกรมเนี่ย เราจะซื้ออะไรดีนะครับ ระหว่างเครื่อง Mac นะฮะกับเครื่อง Windows นะครับนะคำถามนี้เนี่ยผมขออนุญาตเอามาพูดให้ฟังหน่อยเพราะว่าช่วง สองสาม วันนี้มีคนถามผมเข้ามาเยอะมากนะครับ เยอะมากแบบเยอะมากจริงๆนะฮะก็นะครับคำถามคือว่าระหว่างคอมพิวเตอร์นะครับที่เป็น Mac กับ Windows เนี่ยนะครับเราควรจะซื้ออะไรมาเพื่อใช้สำหรับการเรียนเขียนโปรแกรมดีนะครับผมก็ในตอนนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้ตอบคำถามนี้ไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่าเราจะมาพิจารณานะครับ condition นะครับแล้วก็ตัวเลือกต่างๆกัน แล้วก็ข้อความนะครับข้อมูลไหนที่เราควรจะต้องใส่ใจหรือว่าสนใจอะไรแบบนี้นะครับผมนะฮะ นะครับ เรื่องของ Mac กับ Windows นะครับสำหรับการเรียนเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับเราควรจะซื้ออะไรดีนะเป็นคำถามที่ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนเนี่ยถามกันมากหลายท่านเนี่ยอาจจะเป็นแบบ <coughs> นะครับเป็นเด็กที่กำลังจะเข้ามหาลัยนะครับผมกำลังจะไปเรียนพวกคณะวิทยาวิทยาเนี่ยนะครับ ที่เป็นวิศวะคอมวิทยาคอมเนี่ยกำลังจะซื้อคอมใหม่นะครับเราจะซื้ออะไรดีนะครับนะทีนี้เราจะมาพิจารณากันเนาะนะครับอันดับแรกเลยนะครับที่ผมอยากจะให้รู้ก็คือเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า โอ เอส ก่อน โอ เอส นะครับย่อจาก Operating System นะครับหรือว่าระบบปฏิบัติการนะฮะหน้าที่ของ โอ เอส เนี่ยนะครับสั้นๆเลยก็คือจัดการฮาร์ดแวร์และทรัพยากรอย่างอื่นนะครับแทนโปรแกรมนะครับฮาร์ดแวร์เช่นอะไรบ้าง ซี พี ยู ก็คือฮาร์ดแวร์นะครับผม RAM คือฮาร์ดแวร์นะครับ ซี พี ยู คือตัวคิดของคอมพิวเตอร์ RAM คือตัวจำของคอมพิวเตอร์นะครับผมแล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกนะครับเช่นเรื่องของ network เรื่องของดิสนะครับเขียนอ่านข้อมูลลงไปบนฮาร์ดดิสหรือว่าอาจจะเป็น เอส เอส ดี อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับพวกนี้คือฮาร์ดแวร์นะฮะนะเพื่อที่จะให้ฮาร์ดแวร์มาทำงานได้เนี่ยต้องมีคมต้องมีโปรแกรมหนึ่งโปรแกรมมาควบคุมมันนะฮะซึ่งโปรแกรมนี้นะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ยังไม่มีโปรแกรมที่มาควบคุมมันแบบเฉพาะเจาะจงนะฮะซอฟต์แวร์ที่ทำงานบนคอมนะครับมันก็มาเขียนอะไรแบบนี้มาเขียนบนดิสนะครับมาใช้ ซี พี ยู ซึ่งมันก็จะค่อนข้างมั่วแล้วก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆหลายอย่างตามมาแล้วก็ไม่เป็นระบบนะฮะเขาเลยมีโปรแกรมมาคั่นตรงกลางเนาะนะครับเราเรียกสิ่งนี้ว่า Operating System นะครับหรือว่าระบบปฏิบัติการนั่นเองส่วนโปรแกรมนะครับผมที่ นะครับ เขียนอยู่บน operating system เนี่ยเราก็จะเรียกว่าแอปพลิเคชันนะครับ เช่นใครอาจจะเคยได้ยินว่าอยากเขียนแอปโน้นแอปนี้นะครับผมแอปคำว่าแอปเนี่ยก็คือโปรแกรมประยุกต์เนาะนะครับ ยกตัวอย่างเช่น PowerPoint ที่ผมกำลังโชว์บนจอเนี่ยก็คือโปรแกรมประยุกต์นะครับ อย่างที่เราเข้า Facebook หรือกำลังเข้าอย่างอื่นอยู่เนี่ยนะครับ พวกเว็บเบราว์เซอร์ถือว่าเป็นโปรแกรมประยุกต์เหมือนกันนะฮะนะโปรแกรมประยุกต์ก็คือโปรแกรมที่เอาไว้ประยุกต์ใช้งานนะฮะผมก็คืออยู่บน โอ เอส อีกที ไม่ใช่เอาไว้ควบคุมฮาร์ดแวร์โดยตรงนะฮะในหนึ่งโปรแกรมในหนึ่งช่วงเวลาที่คอมพิวเตอร์กำลังทำงานอยู่เนี่ยอาจจะมีโปรแกรมประยุกต์มากกว่า หนึ่ง ตัวกำลังทำงานอยู่พร้อมๆกันก็สามารถทำได้นะฮะส่วนบนสุดก็คือ user หรือว่าผู้ใช้นะครับนะข้อมูลเนี่ยนะครับมาจาก user นะครับข้อ user เนี่ยจะไม่ได้สั่งงาน โอ เอส โดยตรง user จะไม่ได้สั่งงานฮาร์ดแวร์โดยตรง user นะครับจะสั่งงานโปรแกรมประยุกต์โปรแกรมประยุกต์เรียก โอ เอส โอ เอส ถึงจะไปเรียกฮาร์ดแวร์นะครับเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่ามีการอ่านข้อมูลจาก network แบบนี้นะครับฮาร์ดแวร์ก็จะมาบอก operating system operating system ก็จะบอกแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันก็จะแสดงผลให้ user เห็นนะครับเป็นเป็นลักษณะแบบนี้จะไม่จะไม่ได้แบบมีการข้ามขั้นอ่ามีบ้างนะครับ นานๆทีแต่ว่าโดยหลักแล้วก็จะมีลักษณะเป็น layer แบบนี้นะฮะนี่คือเรารู้จักแล้วเนาะ โอ เอส คืออะไร ทีนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ โอ เอส โอ เอส หนึ่งที่มันแพร่หลายทั่วโลกนะฮะก็คือเรื่องของ โอ เอส ที่ชื่อว่า Unix นะฮะ Unix เนี่ยเป็น โอ เอส ที่เขาใช้กันเยอะแบบเยอะมากนะฮะนะครับ Unix เนี่ยมันมีต้นกำเนิดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เนาะนะครับตอนแรก Unix เนี่ยก็จะเป็น โอ เอส นะครับผมที่เอ่ออยู่ในเชิงของงานวิจัยซะมากขึ้นซะมากกว่าจะมาใช้งานทั่วไปเนาะนะครับ แล้วเอ่อตัว Unix เนี่ยมันก็แตกไปนะฮะแตกแขนงมานะครับผมนะครับแตกมาตุ๊ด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 นะครับจนกระทั่งมาเจอมาเป็น Mac โอ เอส ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะฮะ Mac โอ เอส ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับมาจากบริษัทชื่อ Next Step นะครับถ้าเกิดว่าใครเคยอ่านประวัติของคุณ Steve Jobs อะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาเอ่อออกจากบริษัท Apple ไปเนาะแล้วก็ไปสร้างบริษัทใหม่ชื่อบริษัท Next Step นะครับทำ โอ เอส นะครับเอ่อทำ โอ เอส ขึ้นมานะครับเรียกว่าเจ้า Next Step อะไรนี่แหละนะครับแล้วก็ Apple ซื้อกลับมาพอซื้อกลับมาก็ซื้อทั้งบริษัท Next Step กลับมาเลยก็เลยได้ โอ เอส มาด้วยแล้ว โอ เอส นั้นน่ะก็คือมาพัฒนาเป็น Mac โอ เอส ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน ซึ่ง Mac โอ เอส นั้นน่ะนะครับรากของมันจริงๆก็คือ Unix นะฮะนี่คือพูดแบบคร่าวๆ แต่ว่ามันก็มีรายละเอียดที่แตกต่างแตกย่อยไปนะครับผมเช่นเอ่อ Monolith อ่า Monolith Kernel นะครับผมกับ Micro Kernel นะครับอะไรแบบนี้นะครับตัว Mac โอ เอส ก็มีลักษณะที่มันจำเพาะเจาะจงที่มันไม่เหมือนไม่เหมือนเพื่อนไม่เหมือนชาวบ้านนะฮะและทีนี้เนี่ยนะครับมันก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Linux นะฮะ Linux เนี่ยนะครับเป็น Open Source นะฮะมีลักษณะนะครับการทำงานเนี่ยนะครับหน้าตาเนี่ยเหมือนกับ Unix นะครับเขาคำว่า Linux เนี่ยก็คือมาจากคำว่า Unix Like นะฮะ Linux Linux เนี่ยนะ Linux ก็คือ Unix Like นะฮะก็คือเหมือน Unix นั่นแหละ แต่ว่าจริงๆ จริงๆ Linux ไม่ได้เอาไม่ได้เอา Unix มาโดยตรงนะฮะนะตัว Linux เขาพัฒนาเขาเอง แต่ว่าหน้าตา User Interface นะครับที่เราต้องใช้เนี่ยนะครับนะมันก็จะมาจาก Unix นะฮะซึ่งนะครับนะเราเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับผม Linux เนี่ยมันเป็น Operating System ที่เป็น โอ เอส ที่อยู่ในโลกของเราเนี่ยนะครับตั้งแต่เครื่องซักผ้านะครับ ตู้เย็นไปจนกระทั่งกระสวยอวกาศก็ใช้ Linux นะฮะนะครับมันอยู่ทั้งบนโลกอยู่นอกโลกออกไปนอกโลกอะไรก็ใช้ Linux หมดอยู่ควบคุมจรวดนะฮะจรวดของอีลอน มัสก์ที่แบบตอนลงจอดได้เองแบบนี้นะครับจรวดที่กลับมาใช้ได้ใหม่ไส้ในข้างในของมันนี่ฮะก็เป็น Linux นะฮะนะแต่ว่ามันก็จะเป็น Linux พิเศษของเขายกตัวอย่างเช่น เราเอามือถือขึ้นมา มือถือถ้าเราเป็น Android ก็เป็น Linux อีกตัวหนึ่งนะฮะคือเราเรียกได้ว่า Linux เนี่ยเป็นแบบกระดูกสันหลังนะฮะของอินเทอร์เน็ตนะกระดูกสันหลังของเทคโนโลยีในโลกปัจจุบันเลยทีเดียวนะครับถ้าเรามาพูดถึงตระกูลของ Linux เนี่ยมันก็จะเยอะมากนี่คือตระกูลของ Linux ทั้งหมดก็คือโอ้โหแบบเยอะเยอะแบบเยอะเลยนะฮะผมก็จะไม่ได้พูดให้ฟังทั้งหมดนะฮะ นะทีนี้เนี่ยคำถามก็คือว่าตอนนี้เรารู้จักเรื่องของ โอ เอส ไปแล้วนะครับคำถามคือว่าเราจะเขียนโปรแกรมไปเพื่อใช้ในอะไร ถ้าเราเขียนโปรแกรมไปนะครับผมเพื่อใช้บนนะครับคอมพิวเตอร์ที่เป็น Windows นะครับ อันนี้นักเรียนต้องใช้คอมที่เป็น Windows แน่นอนอยู่แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเรียนบางคนบอกว่าถ้าเรียน C Sharp วี บี นะครับ เดี๋ยวนี้มันมี .NET Core แล้วไม่จำเป็นต้องเขียนบน Windows อย่างเดียวแล้วใช่หรือไม่นะครับ ใช่ครับ เราไม่จำเป็นต้องเขียนนะครับ C Sharp หรือว่า วี บี บนคอมพิวเตอร์ที่เป็น Windows อย่างเดียวละนะครับ แต่ว่าแต่ว่าทำไมครับ ฟังก์ชันเด็ดๆ หรือว่า Component เด็ดๆ นะครับ เขาก็ยังไม่มีบน .NET Core นะฮะนะ .NET Core เทียบกับ .NET Framework .NET Framework ก็จะมีของเด็ดๆ เยอะกว่าอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะฮะเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะเขียนโปรแกรมสำหรับ Windows นะครับ นะครับ เขาบอกว่าธุรกิจของเราเนี่ยมันมีอยู่มันมีอยู่สามประเภทนะฮะนะเวลาที่เขาทำธุรกิจเนี่ยประเภทที่หนึ่งเลยก็คือ เรามีคนอื่นมีนะครับ อันที่สองคือเรามีเหนือกว่าคนอื่น แบบที่สามคือว่าต้องเราเท่านั้นถึงจะมีนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือเรามีคนอื่นมีนะฟังก์ชันบางประการของ Mac นะครับ สามารถทำได้เหมือนกับ Windows นะฮะ อันนี้คือเรามีคนอื่นมีบางอย่าง Mac ดีกว่า Windows นะครับ บางอย่างนะครับผมต้อง Mac เท่านั้นนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นอยากจะเขียนโปรแกรมบน iPhone แบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่มี Mac ก็มันจริงๆมันก็สามารถทำได้ แต่ว่ามันก็อย่าทำเลยดีกว่านะฮะ มันก็จะเหนื่อยมากนะครับนะเราอยากจะเขียนโปรแกรมบน Windows นะครับ อยากจะใช้ C Sharp นะครับ ที่เป็นภาษา ตัวชูโรงของทางฝั่ง .NET Framework ที่เป็นของฝั่ง Microsoft อยู่แล้วนะฮะนะเราเราจะไปใช้ Mac มันก็เหนื่อยนะครับ กว่าจะเขียนเสร็จกว่าจะทำอะไรเสร็จนะครับผมทั้งที่จริงๆก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าเขาก็ไม่ทำกันเนาะนะครับ อันนี้ก็คือเป็น step แรกเลยนะครับ ก็คือว่าต้องเราเท่านั้นนะฮะมันก็จะมีวัตถุประสงค์ของมันที่มันเป็นอันนั้นเท่านั้นนะฮะเช่น เช่น Mac ก็จะเป็น iOS อะไรแบบนี้นะครับ อันดับที่ สอง คือว่าเราดีกว่านะครับ เราดีกว่าเช่นอะไรนะครับ อันนี้ก็พูดยากนะ เดี๋ยวมันจะลงกับ specific มากเกินไปนะฮะนะครับ ก็บางเรื่องนะครับผมนะบางเรื่อง Mac ก็จะดีกว่านะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเขียนโปรแกรมบน Mac นะครับ แล้วอยากจะไปใช้บนเซิร์ฟเวอร์แบบนี้ Mac มันก็จะมี tool มี command line ที่มันใกล้เคียงกับการที่เราเขียนโปรแกรมเอ่อ back end อยู่แล้วอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ พวก command line พวก terminal แบบนี้ Mac มันก็จะทำได้ดีกว่า ทีนี้มันก็จะมีประเด็นอยู่นิดนึงก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรายังเขียนโปรแกรมไม่คล่องเนี่ยนะครับ การใช้ Mac เนี่ยมันก็จะเหนื่อยมากนะครับ เพราะว่าเราต้องเปิด Terminal ขึ้นมานะครับนะหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะ Terminal คืออะไร Terminal ก็คือเป็นคล้ายๆ Command Prompt แบบนี้นะฮะนี่ผมอยู่บน Windows ผมก็จะเปิดได้แต่บน Windows ให้ดูนะฮะบน Mac เขาก็จะมีเหมือนกันนะครับ เป็นโปรแกรมชื่อว่า Terminal นะครับ ซึ่งนะครับตัว Command Prompt เนี่ยนะครับ ถ้าบน Mac เนี่ยนะครับ เวลาที่เราเวลาที่เราทำเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์เราไม่มี user interface เราไม่มีปุ่มปุ่มให้กด เราไม่สามารถเลื่อนเมาส์ไปกดปุ่มนี้ เราไม่สามารถคลิกขวาได้ ถ้าเราทำเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยทุกอย่างก็คือเป็นนะ command line interface อยู่แล้วนะครับ เราต้องพิมพ์อะไรสักอย่างเข้าไปนะครับผม แล้วก็ใช้ hotkey อะไรประมาณนี้นะครับผมเพื่อจัดการมันนะครับ อันนี้ก็คือนะครับ terminal เนาะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น Mac เนี่ยมันก็จะทำให้เราคุ้นเคยกับไปทำพวกเซิร์ฟเวอร์อย่างนี้มากขึ้น นี่คือข้อดีของมันที่ Mac มีเหนือกว่า แต่ว่า Windows ก็อาจจะสู้ Mac ไม่ได้ในส่วนนี้นะครับ แต่ว่าในในส่วนอีกอีกหลาย ๆ อย่างนะฮะ ถ้าเกิดว่าทำกับ User Interface ที่เป็นผู้ใช้โดยทั่วไปเนี่ย Windows ก็จะเหนือกว่านะครับนะครับ ก็อันดับต่อมานะครับผมก็คือเรื่องของเงินนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นข้อด้อยของ Mac เลยนะฮะ ก็คือว่านะครับ ถ้าเปรียบเทียบเรื่องของราคากันเนี่ย Mac ก็คือค่อนข้างแพงกว่า Windows อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่ราคาเท่ากัน เช่นคอมพิวเตอร์ราคาประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ปลายเนี่ย Windows ได้สเปคอย่างหรูเลย แต่ว่า Mac ก็อาจจะสู้ตรงนี้ไม่ได้นะฮะ นะครับ ถึงแม้ว่ามีเอ่อ ซี พี ยู ใหม่ เอ็ม หนึ่ง อะไรมาเนี่ยผมแต่ผมก็ยังมองว่านะครับ พวกเอ่อความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับของที่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะของที่ได้ในที่นี้คือในเชิงประสิทธิภาพนะครับผมนะก็เทียบกับ Windows ไม่ได้นะครับ เพราะว่า พี ซี มันก็จะถูกกว่านะฮะนี่คือข้อเสียอันดับใหญ่เลยของ Mac นะแต่ถ้าเรามีเงินนะครับผมก็เออจะซื้อทั้ง Mac ซื้อทั้ง Windows เลย สอง เครื่อง อันนี้ก็ไม่มีใครว่าอยู่แล้วเนาะนะครับ ความใช้ง่ายนะครับ หรือว่า user interface อันนี้พูดยากนะครับผมเพราะว่าแล้วแต่คนนะครับ บางคนก็จะบอกว่า Mac ใช้ง่ายกว่านะครับ บางคนก็จะบอกว่า Windows ใช้ง่ายกว่านะครับ แต่สำหรับเรียนแรก ๆนะครับสำหรับเรียนแรกๆเนี่ย อันนี้พูดไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยแบบเปิด terminal มา ยังไม่รู้จักว่า ls cd chmod นะครับ ยังไม่รู้จักเอ่ออะไรพวกนี้ mkdir ยังไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้คืออะไร ก็อย่าเพิ่งใช้ Mac เลย มันก็จะเหนื่อยเปล่าๆนะฮะนะ Windows ก็จะมีข้อดีตรงนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ Command Line ไม่คล่องหรืออะไรแบบนี้นะครับ มันก็มันใช้ Windows ก็จะง่ายกว่าเยอะนะครับผมพวกโปรกงโปรแกรมอะไรเงี้ย Windows ก็จะมีเยอะกว่านะครับผม เช่น เช่น เช่นอะไรอ่ะ เช่น ความความใช้ง่ายความเคยชินนะเนาะ เราก็เติบโตมากับ Windows เราก็จะคุ้นเคยกับ Windows มากกว่านะฮะ คือเวลาที่เราเรียนเขียนโปรแกรมเนี่ย เราไม่ได้ใช้เหมือน user ทั่วไปนะฮะ เราต้องใช้เยอะขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง แต่ถ้าเรายังใช้คอมไม่เป็นแล้วเราจะมาเรียนเขียนโปรแกรมเนี่ย มันก็จะเหมือนเราต้องเรียน สอง อย่างหนึ่งก็คือเรียนเขียนโปรแกรมด้วย สอง คือเรียนใช้คอมด้วยก็จะเหนื่อยมากขึ้นนะครับผมนะนะครับเอ่อความใช้ง่ายเนาะก็จะมีเรื่องของ terminal เนาะที่ผมพูดไปแล้วก็คืออย่าง terminal เนี่ยของถ้าเราอยากเรียนเขียนโปรแกรมเนี่ยเราก็ต้องพิมพ์ไอ้ถ้าเราใช้ Mac นะก็ต้องพิมพ์ไอ้ command line แบบนี้บน Mac ให้มันคล่องๆเลยนะครับผมนะครับนะแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับผมก็คือว่าบางโปรแกรมนะครับบน Mac ไม่มีนะฮะบางโปรแกรมบน Mac ไม่มีเช่นอะไร เช่นอยากจะเขียนโปรแกรมเราเรียนไปอย่างเช่นอยู่ปี สอง ปี สามนะครับ เขียนโปรแกรมลง เอฟ พี จี เอ แบบนี้ครับผมนะครับ แล้วก็ไม่มี tool เอฟ พี จี เอ บน Mac อ่า อันนี้ก็ถือว่าซวยเลยอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ พวก tool เกี่ยวกับพวกวิศวกรรมเนี่ยก็จะอยู่บน Windows ซะมากนะครับผมนะ แต่ถ้าเราบอกว่าเราไม่ไปเรียนอะไรลงลึกแบบ เอฟ พี จี เอ อะไรขนาดนั้นนะครับ เราเรียนแค่ programming ธรรมดานี้จะใช้ Mac จะใช้ Windows นี้ไม่มีประเด็นอะไรอยู่แล้วนะครับผมนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราได้ว่าเนื้อหาของเราเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ว่าเราอยากใช้อะไรใช้ Mac นะก็คือเอ่อความเท่นะครับผมความใช้ง่ายสำหรับบางคนนะครับผมแล้วก็เรื่องของมันไปเกี่ยวข้องกับ Linux เนาะนี่คือข้อดีของ Mac นะครับแต่ข้อเสียของ Mac ก็คือ หนึ่ง คือราคาแพงนะครับเมื่อเทียบกับ Windows เป็นข้อเสียอันใหญ่เลยนะครับสองก็คือเรื่องของความใช้ง่าย เพราะว่าเวลาที่เราเขียนโปรแกรมเนี่ยเราไม่ได้ใช้แบบ user ทั่วไปเราต้องรู้จัก command line นะครับ ซี ดี นะครับ chmod อะไรอย่างนี้นะครับ mkdir ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเรียนตรงนี้จริงจังนะครับ จะใช้ Mac ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แต่ถ้าเราอยากจะแบบแค่ผ่านวิชาเอ่อ Java ปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็มันก็บางทีใช้ Mac มันก็จะเหนื่อยไปนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามกันนะครับผม สวัสดีครับ